안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กันนะครับกับ Sync Parallel Line Special Digital Single ที่ในตอนนี้เนี่ยได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษของ 4 คนนะครับ Karina Winter Giselle Ningning 4 เพลงที่ใช้โซโล่เดี่ยวเอาไว้โชว์พิเศษบนเวทีคอนเสิร์ตนั้นถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ขอกันมานานมากๆแล้วครับตอนนี้ก็ได้ฟังกันแบบจริงจังแบบชัดสด 100%แฟนๆแซวกันว่าดีใจมากเลยที่ทาง SM ปล่อยมาให้แบบนี้ จะได้ไม่ต้องไปหาฟังแบบเถื่อนแล้ว ฟังแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ฟังแล้วได้ยอด stream ให้กับเด็กๆ aespa กันด้วย อันนี้คือดีใจที่สุดแล้ว หลังจากที่ทาง SM เนี่ยประกาศออกมานะครับและในวันนี้ก็ปล่อยมาแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ทาง SM เนี่ยประกาศออกมานะครับและในตอนนี้ก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สามารถไป stream ให้กับ aespa กันได้เลยนะครับทุกเพลงทั้ง 4 เพลงของ 4 สาว ไม่ว่าจะเป็นเพลง Up ของ Karina Solo นะครับหรือว่า Dopamine Giselle Solo Spark Winter Solo แล้วก็ Board นะครับหนิงหนิง Solo แถมในตอนนี้หลังจากที่ Karina ปล่อยเพลง Up ออกมานานนะครับพุ่งขึ้นเลยเข้าไปอยู่ในอันดับที่ 28 บน Melon Top 100 เดบิวต์แบบปังๆ เจาะเข้าสู่ top 30 อันดับแรกบน Melon Top 100 ไปได้เลยนะครับ แรงเร็วแล้วก็โหดมากๆ และก็ยังอยู่ในอันดับที่ 6 ของ Chartbucks อันดับที่ 44 ของ Genie ด้วย แฟนๆ เห็นแล้วอึ้งเลยคือคารีนากับเพลงนี้เนี่ยคนตื่นเต้นแล้วก็ชอบกันตั้งแต่เห็นครั้งแรกบนคอนเสิร์ตเลย แล้วก็รอขอนะครับว่าอยากจะได้ฟังแบบชัดๆ จริง ๆ จังๆ แบบถูกต้อง รอบนี้ก็ได้ฟังกันแล้วแถมชาร์ตเปิดตัวยังดีมากๆอีกด้วย หลายคนเห็นกระแสของเพลง Up แล้วเนี่ยก็เสียดายนะครับอยากให้ค่ายปล่อยออกมาให้เร็วกว่านี้ นี่ก็ทิ้งเวลาจากคอนตอนแรกมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน และก็ใกล้จะ comeback ใหม่แล้วด้วย ถ้าปล่อยมาก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเรียกกระแสให้ aespa ได้เพิ่มอีกมากแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยตอนนี้กระแสก็ยังแรงแบบสุดๆ เพลงดีไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ใครชอบเพลง Up ของคาริน่าหรือว่าชอบเพลงไหนของโซโล่ของ aespa ในคอนเสิร์ตคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ฟังเพลงของใครแล้วชอบสุดๆ คลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.